สองคู่ เขารักกันมาก แต่มีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกัน ต้องพลัดพรากจากกัน แต่ด้วยอานุภาพของความรัก ทำให้เขาทั้งคู่ สามารถที่จะกลับมาเจอกันได้ใหม่ แม้ว่าจะเจอกันในโลกของปัจจุบันไม่ได้ แต่เขาก็สามารถที่จะเจอกันในโลกแห่งความฝันได้ ด้วยความรักของเขา <laughs>
ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจ เต้นเพราะเธอ ตรงหน้า เฝ้าแต่มองไม่คลายสายตา ชื่อนักหนาชักพาสุขไทย ฉัน ใจอ่อนนักหนา เห็นเธอเต็มตาแล้วก็ความเธอได้ เปรียบดังยา รักษาดวงใจ ทุกอารมณ์ให้ สดใสชื่นชีวัน
มองขอมองให้ชื่นใจ เดี๋ยวเธอจะจากไป หัวใจจะชอบกัน ต้องโศกสัน ขอรำพัน เห็นเพียงหน้ากันไม่พอฉันสุขใจ แม้ จากไปใจคงเหงา ฉันคงจะเศร้าทุกข์จะเผาสวงใน อกจะตรมทุกข์ทมสวงใน ขวัญ
เอ่ยเมื่อไหร
เอ่ยเมื่อไหร
จะได้เจอกัน
จะได้เจอกัน วัน จากไปใจก็หายฉันแสนเสียดายคิดไม่ไหวใจสั่น
อยากจะเจอ เห็นเธอทุกๆวัน เธอกับฉันยังไม่ทันจะพูดจา
แม้ ตื่นไม่ได้เจอขวัญ ขอให้ฉันพบในฝันดีกว่า
จะได้พร่ำนำคำนำพาฝันคงเพลินกว่า อาจหาสุขด้วยกัน
เพียงเห็นกันไม่ชื่นใจ นิจาโอบเอ๋ ไม่เคยสัมผัสกัน
แต่ในฝัน สองเรานั้น เนื้อตัวอาจถูกกันเสพสวรรค์ยั่งยืน
ขอให้เจอเธอในฝัน เพราะว่าที่นั่นฝันร่วมกันคงชื่น อยากจะฝันเห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่น สดชื่นสุขใจ อยากจะฝันเห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่นสดชื่นสุขใจ
และนี่คือเรื่องราวแห่งความรัก ของคู่รักทั้งสองคู่เป็นยังไงคะ ซาบซึ้งดีไหมคะ รับรองว่าทุกท่านจะได้ชมชมด้วยความซาบซึ้งประทับใจแต่เดี๋ยวก่อน เห็นอีกแล้วรู้อีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอย่างนี้ รู้เลยว่าความประทับใจเหล่านี้จะครบสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าขาดสีสันของตัวละครต่อไปนี้ ว้าว
โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงไม่แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคงดวงเดือน
ยิ่งเห็นน้องก็ถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวกว่ารักเดือน ดาวระยิบริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนนั้นอยู่ ดาว
เมื่อไรหนอจันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงความรักเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกัน
ใครจะเปรียบกับใคร ชื่น สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์จะฉายไกลสวรรค์ออกคือตั้งยังจำตั้งว่าจะจำเป็น
พยาน
โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟากฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงให้แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคงดวงเดือน
ยิ่งจะต้องไม่ถือว่าสงสาร ถ้าไม่รักดาวก็รักเดือน ดาวระยิบริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว
ชื่อถ้าใครจะเปรียบรักใคร ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดชายคลายสวรรค์โลกคืนนั้นยังจำมั่นว่าจันจันเป็นพยาน จันทร์เชิดชายคลายสวรรค์โลกคืนนั้นยังจำมั่นว่าจันจันเป็นพยาน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้งหมดของขอพบในฝันสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคอลค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ ตาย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 เออเดี๋ยวรบกวนนักแสดงทั้งหมดอยู่บนเวทีกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันโอ้ยตายไม่แปลกใจเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นคุณหมอคุณแม่หมอกับผู้ช่วยของเขาออกมาพร้อมกับสามหนุ่มคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์เพราะอะไรล่ะคะเพราะเขาออกมากันสองคนไม่ได้แน่นอนค่ะในส่วนของคีย์เพลงนั้น ก็เลยจะต้องมีตัวช่วยออกมาเป็นสามหนุ่มนะคะซึ่งเป็นคลื่นลูกใหม่อยู่แล้วมีความเป๊ะทางด้านทำนอง
ไม่มีปัญหาค่ะใครถือไมค์คนนั้นชนะ
ใช่ค่ะ เออยังไงตลอดการแถลงข่าวนี้ช่วยยืมไมค์ของคุณผัดไทยไว้เลยนะคะเขาจะได้สู้เราไม่ได้นี่คือโฉมหน้าของนักแสดงทั้งหมดในเรื่องนี้นะคะเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหน่อยในการ